ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิสุรกายปีศาจแห่งการทำลายล้าง ตอนที่หนึ่งร้อย
ในสมาชิกมีตอนล่วงหน้าเยอะ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อดูล่วงหน้าก่อนใครได้เลยนะขอรับ
อีกด้านหนึ่งหน้ากองบัญชาการมังกรฟีนิกซ์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่หัวตูกัน เป็นไปได้ไหมว่ามีบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่พิเศษกงเคอร์และก็อาชูรานั่น บ้าเอ้ยทำไมสนามแม่เหล็กบริเวณนั้นถึงได้ปั่นป่วนขนาดนี้กันล่ะ ฉันมองไม่เห็นฉากการต่อสู้อะไรเลยแม้แต่น้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่หัวตูกันแน่ ฉันฉันไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อน แม่ครับแม่ครับ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันจะถูกฆ่าไหมครับ ไอ้เจ้ามนุษย์ที่แข็งแกร่งเอ๋ย จงบอกชื่อของเจ้ามาซะ อสุรกาย ตรงนี้จีนมันแปลว่า monster นะขอรับ แต่แอดขอใช้คำว่าอสุรกายก็แล้วกัน ฮะ อสุรกายงั้นเหรอ ฮะอะอสุรกายเนี่ยนะ ฉันเป็นสมาชิกขององค์กรอสุรกาย แกสามารถเรียกฉันว่าดวงตาแห่งอสุรกายก็ได้ องค์กรอสุรกาย ดวงตาแห่งอสุรกายงั้นเหรอ แปลก แปลกมาก ฟู่องเฉิงได้มอบข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่แข็งแกร่งมนุษย์ให้กับพวกเราแล้ว แต่ไม่มีการกล่าวถึงองค์กรนี้หรือว่าบุคคลนี้เลยแม้แต่น้อย แล้วนี่อะไรกัน ดวงตาแห่งอสุรกาย มันเป็นใครมาจากไหนกัน นี่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด หรือว่าเป็นเจตนาแอบแฝงของเจ้าฟู่องเฉิงนั่นกันแน่ ช่างเถอะฆ่าไอ้เจ้านี่ก่อนก็แล้วกันดีกว่า ไอ้เจ้ามนุษย์ผู้แข็งแกร่งเอ๋ย จงเตรียมตัวตายซะ วิชายุทธปีศาจดาบสังหารทำลายล้าง เฮ้อข้าฟันมันโดนเต็มๆ แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกแปลกๆ หรือว่า มันยังไม่ตายงั้นเหรอ ลูกบอลทมิฬทำลายล้าง ใหญ่ใหญ่นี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 ่มันใหญ่เกินไปแล้ว แม้ว่าเทมเพลตของยีน่าสิบหัวจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และพลังของทักษะยังไม่แข็งแกร่งมากมายนัก แต่มันก็มากเกินพอแล้วที่จะสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดแบบแกได้ เพราะว่าในตอนนี้เทมเพลตจักรพรรดิสุรกายของฉันมันได้รับการวิวัฒนาการแล้ว ลุกขึ้นมาสักที เลิกเสแสร้งได้แล้ว สัตว์ประหลาดระดับแกน่ะไม่ควรจะถูกทำลายง่ายๆแบบนี้หรอก ฮ่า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 น่าสนใจ น่าสนใจ แกนี่มันช่างน่าสนใจจริงๆ <laughs> นับตั้งแต่ที่ฉันได้รับดวงตาแห่งเหตุและผลของยีน่าสิบหัวแบบ passive มันก็ทำให้ฉันดูแกแบบช้าไปหมด น่าสนใจจริงๆ <laughs> แกเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของฉันหลังจากที่ฉันปลดล็อก template ระดับ S ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้แกนี่แหละเป็นตัวทดสอบพลังของฉัน สายเลือดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ การปรับปรุงเซลล์ เอ๊ะเอ๊ะนั่นนั่นนั่นมัน ร่างโคลนที่สร้างขึ้นมาจากแก่นแท้ของเซลล์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ บวกกับการเสริมประสิทธิภาพของสารสีดำและแดง อาจจะกล่าวได้ว่าร่างโคลนแต่ละร่างเหล่านี้มันสามารถมีพลังเทียบเท่ากับร่างจริงของฉันได้ ถึงแม้ว่าร่างกายของร่างโคลนเหล่านี้มันจะบอบบางกว่าร่างกายร่างจริงของฉันมาก และเมื่ออยู่ภายใต้พลังงานที่มีความเข้มข้นสูงแบบนี้ เซลล์อาจจะยุบตัวหรือว่าสลายหายไป แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วความสามารถของพลังงานแสงแห่งดาวนรกที่สามารถซ้อนทับได้มันจะไปเพิ่มพลังงานให้กับพลังงานนิวเคลียร์ให้มากยิ่งขึ้นจนทำให้พลังทำลายล้างในการโจมตีครั้งนี้มันทวีขึ้นมากกว่าสองเท่าเอง บ้าเอ้ยแบบนี้ไม่ดีแน่ ข้าต้องหลบการโจมตีนี้ก่อน The World เอ๊ะนี่นี่มันอะไรกันขขยับร่างกายไม่ได้นี่นี่นี่มันเกิดพลังอะไรกัน บ้าเอ้ยไม่นะไม่นะ เอาไปกินซะ นี่คือสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ให้กับแก ค่ายกลทำลายล้าง นิวเคลียร์สังหารปีศาจ